สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 16 มีนาคม 2560 นะคะ ก็เสร็จสิ้นไปในส่วนของการประชุม FOMC นะคะ หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐ ในส่วนของผลการประชุมนะคะ ก็มีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ตามคาดนะคะ ไปที่ระดับประมาณ 0.75 ถึง 1% นะคะ ก็ขึ้นประมาณ 25 basis point นะคะ ก็ไม่ได้สร้างความเซอร์ไพรส์เท่าไหร่ นอกจากนี้เองนะคะ ในส่วนของ แนวโน้มมุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐก็มีสัญญาณในเรื่องของการฟื้นตัวค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็เฟดยังยืนยันที่จะ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ อีกสัก2ครั้งในปีนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่า จากที่ นักลงทุนในตลาดบางส่วนมองว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้น มากกว่า2ครั้งนะคะ ในช่วงที่เหลือของปีก็ดูเหมือนประเด็นนั้นก็คงจะต้องตกไปนะคะ ขณะที่มองในส่วนปีหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นสักประมาณ3ครั้งนะคะทำให้ ตลาดหุ้นเองนะคะมีการดีดตัว กลับนะคะ ในส่วนของราคาน้ำมันเองเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ส่วนดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็อ่อนค่าลงทันทีนะคะ ลงไประดับต่ำสุดในรอบ1เดือนนะคะ เทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามาดูในส่วนของตัวราคาทองคำกันก่อนนะคะ ราคาทองคำเนี่ยหลังจากที่มีแถลงการณ์ของเฟดออกมาหลังการประชุมนะคะ ดีดตัวขึ้น ค่อนข้างแรงนะคะ ก็ขึ้นมาเหนือระดับ 1,220 เหรียญนะคะ ช่วงเช้านี้ก็ขึ้นไปทดสอบแถวๆระดับ 1,225 เหรียญต่อออนซ์นะคะ ทั้งนี้เนี่ยมองว่าก็เป็นการตอบรับเชิงบวกต่อ ผลการประชุมเฟดแล้วก็ในส่วนของทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงนะคะ คิดว่าน่าจะ หลังจากนี้เนี่ยน่าจะกลับมาให้น้ำหนักต่อ การเมืองในยุโรปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคืบหน้าในเรื่องของ Brexit รวมถึงการเลือกตั้งนะคะของฝรั่งเศสนะคะในปีหน้าหลังจากที่ ในส่วนของเนเธอร์แลนด์เนี่ยการเลือกตั้งก็ดูเหมือนว่าผลน่าจะออกไปในทางที่ พรรคที่สนับสนุนการที่จะให้ในส่วนเนเธอร์แลนด์เนี่ยแยกตัวจาก EU น่าจะได้คะแนนเสียงน้อยกว่าอีกพรรคหนึ่งนะคะ ก็อาจจะทำให้คลายความกังวลลงในช่วงสั้นๆนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ามาดูในส่วนราคาทองคำเนี่ยถ้าดูจากสัญญาณทางเทคนิคมีโอกาสที่จะลุ้นขึ้นทดสอบประมาณ 1,230 ถึง 1,235 เหรียญก่อนนะคะ แต่ถ้ากลับมาดูในส่วนของค่าเงินบาทในบ้านเรานะคะ ก็แข็งค่าชัดเจนนะคะ เทียบกับดอลลาร์สหรัฐในเชิงเปรียบเทียบนะคะ ก็น่าจะเป็นตัวถ่วงในส่วนของการปรับขึ้นของตัว Gold Future ในบ้านเราอยู่เหมือนกันนะคะ ทำให้ GFJ 17 นะคะ เมื่อคืนนี้เนี่ยปิดไปที่ระดับ 21,170 บาท ลบไป 20 บาท แต่ว่าช่วงเช้านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดกระโดดขึ้นมานะคะ โดยถ้าวันนี้เนี่ยขึ้นไปถึง 26,050 บาทเนี่ยเรามองว่ามีโอกาสที่ชะลอตัวกลับลงมาในระยะสั้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเปิดบวกขึ้นแรงๆเนี่ยอาจจะมีย่อกลับลงมาก่อนที่จะกลับมาแกว่งตัวอยู่ในกรอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ จึงมองว่าแถวๆระดับ 650 บาทเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะเปิด short สั้นๆนะคะเป้าหมายทำกำไร 24,450 บาทแต่ขาดทุนเหนือจุดเข้า 70 บาทนะคะ ส่วน ค่าเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐนะคะเนื่องจากว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยร่วงลงนะคะ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะประคองตัวเหนือระดับ 35.02 บาทได้นะคะ โดยทั้งนี้เองเนี่ยคิดว่าตอบรับในเรื่องของเฟดแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ค่อนข้างสดใสนะคะโดยเฉพาะในส่วนของ CPI ที่เพิ่มขึ้น 2.7% เทียบ year on year นะคะตัวเลขอื่นๆไม่ว่าตัวเลขค้าปลีกเอง ตัวเลขสต็อก ในภาคธุรกิจนะคะสต็อกสินค้าในภาคธุรกิจแล้วก็ตัวเลขในภาคที่อยู่อาศัยเนี่ยที่ออกมาเมื่อคืนดูจะสนับสนุนแนวโน้ม เศรษฐกิจของสหรัฐที่ มองว่าจะทำให้เฟดเนี่ยมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยอีกอย่างน้อย2ครั้งนะคะก็ ดูแล้วเนี่ยอาจจะ ทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยในระยะสั้นก็อาจจะยังอิงในทางอ่อนตัวอยู่นะคะเทียบกับบาทในบ้านเราแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าปัจจัยที่สนับสนุนการ เข้ามาซื้อในส่วนของตราสารหนี้แล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นในบ้านเราเนี่ยจากนักลงทุนต่างชาติก็ยังดูขาดปัจจัยสนับสนุนที่เป็นบวกใหม่ๆเข้ามานะคะฉะนั้นเนี่ยการแข็งค่าอาจจะเริ่มชะลอตัวแถวๆใกล้ๆระดับ35บาทก็เป็นได้นะคะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเนื่องจากว่าเราเปิดลองค้างไว้นะคะที่ระดับ 35.27 ใน USDS 17 อาจจะต้องปิดไปก่อนที่ ATO นะคะแล้วก็ไปรอเปิดลองใหม่ครั้งแถวระดับ 35.05 นะคะเป้าหมายทำกำไร 35.12 แต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 35.02 บาทค่ะ ส่วน Safety Index Future นะคะ เมื่อวานปิดบวกเล็กน้อยนะคะเรียกว่าทรงตัวจะดีกว่า 977.40 นะคะระยะสั้นเนี่ยคิดว่าอาจจะบวกขึ้นตาม sentiment การลงทุนจากภายนอกนะคะที่อิงในทางบวกช่วงเช้าเนี่ยตลาดภูมิภาคเนี่ย บวกกันประมาณ 0.6 ถึง 1.5% นะคะ ก็ระยะสั้นลุ้นไป 986 ถึง 989 จุดก่อนนะคะถ้าเบรกระดับ 980 จุดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเรายังมองว่าน่าจะมีความผันผวน ในระยะถัดไปนะคะเนื่องจากว่ายังต้องตามดูในเรื่องของการเมืองในยุโรปแล้วก็ในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะคะที่เมื่อวานเนี่ย ก่อนที่จะมีผลการประชุมเฟดออกมาก็ยังขายออกมากว่า 2,000 ล้านบาทนะคะในตลาดหุ้น ก็แนะนำกลยุทธ์การลงทุน short S50 S17 ที่เปิดไว้ 975 นะคะเราให้ปิดออกไปก่อนที่ ATO นะคะแล้วก็กลับมาเปิด long สั้นนะคะที่ 980 เป้าหมายทำกำไร 6-8 จุดแต่ขาดทุนต่ำกว่าจุดเข้า 3 จุดค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะ Tasco S17 ก็ยังไม่สามารถเปิด long ได้เมื่อวานก็รอเปิด long ใหม่ที่ 27.70 นะคะหรือว่าต่ำกว่าเป้าหมายทำกำไร 28.90 แต่ขาดทุนนะคะก็หลุด 27.25 ค่ะ ส่วน Block Tech Corner นะคะวันนี้แนะนำ2ตัวคือ PTG แล้วก็ไทยคมนะคะดูสัญญาณทางเทคนิค PTG นี่ดีดตัวด้วยแท่งเทียนที่เป็น bullish พร้อม volume หนาแน่นนะคะจึงแนะนำให้เข้าเปิด long ค่ะ มองต้านที่ 6.25 27.25 ค่ะส่วนไทยคมเนี่ยมองราคา rebound ไม่พ้น EMA 25 วันเครื่องมือ MACD อยู่ใน bearish zone นะคะจึงมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงในวันนี้แนะนำ short ค่ะรับ 18.7 18.5 สวัสดีค่ะ